เขาเรียกว่าเหม่งตึงเอียงหรือเหม่งตึงบิดเบี้ยว พอมันบิดเบี้ยวปุ๊บเวลาเราวางจานมันก็ตีลังกาเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ให้พี่น้อยหาต้นไม้มาวางเพื่อล็อกกระแส
อันนี้ไฮไลท์นะคะอาจารย์วิทย์บอกว่าให้ดูฤกษ์การก่อสร้าง ในความไม่ดีนะมันมีสิ่งที่เรียกว่าฤกษ์อยู่ปลายปี64อ่ะ พี่ได้โชคมายิ่งกว่าลอตเตอรี่
อาจารย์ครับอย่างกระดิ่งลมเนี่ยสามารถติดได้กับทุกบ้านไหมครับ
ไม่ค่ะ
เอ้าจริงเหรอฮะ
แล้วก็ต้องเลือกทิศด้วย นะคะกระดิ่งท่อลมเนี่ยนะคะมันมี character ที่แสดงออกมาก็คือเป็นโลหะใช่ไหมเป็นโลหะแปลว่ามันเป็นธาตุทองหรือธาตุโลหะดังนั้นเนี่ยทิศที่มัน
อ๋อ ครับ
สามารถวางได้นั่นก็คือทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกเท่านั้น
อื
ทิศอื่นๆไม่ได้เลยถ้าไปวางทิศตะวันออกก็ยิ่งแย่ใหญ่เลย
ม ครับ อ๋อนี่ขึ้นอยู่กับทิศ
นะคะเพราะว่ามันมีการพิฆาตกันระหว่างธาตุทองโลหะกับธาตุไม้
อืม
นะคะแล้ว อันนี้ของพี่น้อยเนี่ยเป็นทิศเหนือเป็นโซนทิศเหนือแล้วก็คาบเกี่ยวกับทิศตะวันตกเพราะฉะนั้นเป็นทิศที่เหมาะสมมากอยู่แล้ว
ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านด้วยไหมครับหรือว่าไม่เกี่ยว
อันนี้เฉพาะในเรื่องของบ้าน
กับทิศอย่างเดียว อา
ถ้าในเรื่องของการเสริมเจ้าของบ้านก็จะมีอีก
อืม
นะคะก็จะมีอีกซึ่งอันนั้นจะต้องดูในส่วนที่ส่วนบุคคล
ครับ
นะคะแล้วในส่วนของพี่น้อยเนี่ยที่อาจารย์แนะนำให้พี่น้อยทำก็คือจะเป็นกันศาสตร์ที่จะต้องมีระดับความสูง
อืมๆๆ ยื่นออกมา
อย่างที่พี่น้อยเล่าให้บอยฟังว่ามันมีแค่นี้ถูกไหมอาจารย์ให้มันกันศาสตร์คือต้องยกขึ้นสูงๆนะห้ามต่ำเพราะปกติลองมาดูนะคะกันศาสตร์โดยทั่วไปเนี่ยมักจะต้องเทลงต่ำๆเพราะว่ากลัวว่าน้ำเนี่ยมันจะไม่ไหลใช่ไหม เราจะเห็นว่ากันศาสตร์อันเนี้ยที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยมันจะต้องโล่งโปร่ง
ครับ
ถ้ามีความเทลงมาลาดลงมาจะต้องนิดเดียว
อาอย่าเอียงเยอะอาน้อยเหมือนจะแบบเสมอ
เห็นไหมน้อย มันต้องสูง เวลามองออกมามันต้องสูงกว่าประตูบ้านเห็นไหมคะ
ครับ
สูงกว่าประตูบ้าน
สบกับประตูบ้านตรงนู้น
ใช่เห็นไหม
โอเค
โถงของบ้านนะคะ
อันนี้คือสนอรหันต์ของ
สนอรหันต์จากวิหารเซียนเลยนะ แต่ท่านน่ะลงดินใช่ไหมต้นจะใหญ่มากเลย
ครับ
แล้วร่มรื่นมากดูสิเสือเขา happy
แล้วมีน้องเสือ happy ดูต้นสน
happy มาก
ฝั่งนี้
อา
แล้วโทนนี้
คือเสือมีได้
อาจารย์วิทย์เขาลงละเอียดนะเขาไม่ได้แค่ทิศนะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีว่าเป็นธาตุอะไรด้วยทางด้านนี้จะเห็นไหมกระถางพี่จะสีนี้นะ
อืม
คือเขาละเอียดมากเลยอ่ะ
เนาะ ทิศนี้สีนี้ทิศเฉียงนี่สีนั้นเฉียงนั้นสีนี้
ใช่
แล้วก็เราเลือกได้นี่กระถางถูกป่ะ
โอ้โฮ ครับใช
แล้วก็เราก็เลือกเสือให้เข้ากับกระถางไงมันก็เลยลงตัว
่ กระถางอา
นะลงตัว
ครับ อีกอย่างหนึ่งผมอยากรู้พี่น้อยในขณะที่หลายคนหลายบ้านก็ชอบปลูกต้นขนุนต้นมะม่วงอะไรอยู่หลังบ้านเพราะเชื่อว่า
ไม้มงคล
ไม้มงคลเพราะว่าขนุนอยู่หลังบ้านหนุนนำให้ ดีทุกสิ่งอย่าง
มีกับเขาเหมือนกัน
มีต้นใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ต้นใหญ่เลย
ใหญ่แค่ไหนคะพี่น้อย
ระวังศีรษะนะคะค่ะ
ครับ
ใหญ่กี่คนโอบใหญ่มากๆ
ลานที่เห็นทั้งหมดนี้นะ
เดิมที
ทั้งหมดนี่ฮะเดิมทีต้นมะม่วงใหญ่มาก
มะม่วงอยู่นี่
ยังไม่ปูนะตรงนี้ยังไม่ปูใหญ่มาก
เป็นดินนะฮะ
และตรงนี้ต้นขนุน
ขนุนอีก
ใหญ่มากใหญ่
ก็ดี
ใหญ่สูงกว่าบ้าน
ขึ้นไป ใหญ่แบบว่าใหญ่โตแล้วก็ขึ้นไปถึงหลังคาบนเลยอ่ะ
ทึบเลยตรงนี้คือ ทึบมาก
ดีออกขนุนหนุนนำต้นใหญ่มีพลังโอ้โหหนุนนำกันไปเชิดชูกันไปแล้วอาจารย์วิทย์มาปุ๊บทำไงครับ
ดีต้นใหญ่มีพลังมาก อาจารย์วิทย์มาถึง เอาออกให้หมด
ฮะ ไอสิ่งที่เป็นไม้มงคล
ต้นขนุน
นั้น
เนี่ยเอาอ
ขนุนและมะม่วง
ฮะ
อกเลยนะฮะเอาออกเลย
ตอนนั้นทำไมครับอาจารย์
ตรงนี้เนี่ยเดิมเนี่ย ด้านหลังของบ้านเนี่ยนะคะตรงนี้เนาะมันก็จะเป็นทิศของ บารมี หนึ่งคือเป็นทิศของบารมีถ้าโดยตามหลักการของฮวงจุ้ยทั่วไป นะคะแต่ พอเป็นในหลักการของอีกวิชาหนึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยมันเป็นทิศของกระแส
อืม
เนี่ยเห็นไหมว่าเรามาอยู่ตรงนี้ลมบ้านนี้ลมเข้าหลังบ้าน
ลมมา ครับ
ใช่ใช่ใช่
บ้านนี้ลมเข้าหลังบ้านเพราะฉะนั้นพอเอาต้นไม้มาขวางปุ๊บลมมันก็ไม่เข้า
เออ อ่า
พอลมมันไม่เข้าไม่ว่าลมจะเข้ามายังไงก็ช่างแม้ว่าลมจะเข้ามาแบบนี้แล้วตีไปแล้ว
มันเลี้ยวออกไป
อ๋อมันออกไปทางนู้น
อย่างนั้นเราก็ต้องล็อกอาจารย์พยายามให้พี่น้อยเนี่ยเอาต้นไม้มาไว้ข้างๆเพื่อที่ว่าจะล็อกกระแส ให้มันเข้าด้านหน้าได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ด้านหลังให้มันโล่งเพื่อเข้าได้อีกส่วนหนึ่งนะคะด้านหลังบ้านเนี่ย แปลว่ามีโอกาสได้โชคลาภได้ด้วย
อ๋อ
อ๋อเหรอฮะ
โชคลาภที่ไม่ใช่โชคลาภหลักที่พี่น้อยได้นั่นแหละ
ปลายปี64อ่ะ พี่ได้โชคมายิ่งกว่าลอตเตอรี่อ่ะไม่ได้ไปทำธุรกิจแล้วรวยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
บอกหลักได้ไหมคะพี่น้อย
ครับ คือ
ละไม่ต่ำกว่า5 ล้านอ่ะ
5 ล้าน
อ๋อ
อ๋อโชคนั้นมาจาก
ส่วนตรงนี้ส่วน
ตรงนี้ด้วย
ส่วนหนึ่ง
หนึ่งตรงนี้ส่วนหนึ่ง
นี่เห็นลมมันนี่ขนาดกลางวันนะเนี่ย
นะคะตรงนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่า
โอ้จริง
โชคลาภที่มันเป็นโชคลาภหลักคือจากการออกเรี่ยวออกแรงไปทำงานทำมาหากินปกติ
อีกอย่างหนึ่ง
นั่นคือรายได้ประจำ
ใช่แต่อันนี้คือโชคลาภจากอะไรก็ไม่รู้หรืออาชีพเสริมหรืออะไรก็ไม่รู้ที่เรา
ลาบลอย
ใช่ลาภลอยหรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่เราอยู่ดีๆก็ได้กลับมาแล้วส่วนใหญ่มันจะต้องเยอะกว่าด้วย
อืม
ขนุนใหญ่เนาะ
ขนุน
อ๋อที่ขนุนต้นใหญ่ที่ตัดทิ้งเพราะว่าบังลมแต่จริงๆอะ
ขนุนต้นใหญ่ ใช่ จริงแล้วพอยกขนุนขึ้นมาใช่ไหมพี่น้อยก็เพิ่งรู้อยู่มา40ปีใช่ไหมบ้าน40ปีเพิ่งรู้
รากอะ
รากอ่ะ กินไปทั่วเลย
โอ
เชื่อไหมเอาตอขึ้นไม่ได้นะ
ตอนแรก้ก็เครียดว่าจะ
ฮะ
น้องรู้ไหมว่าปลูกต้นไม้ใหญ่ๆนี่อันตรายมากนะ เราก็นึกว่าต้นไม้เห็นแค่นี้แต่รากเขาอะไปไหนไปไหนไปไกลมากเลยอะซึ่งจะมีผลต่อโครงสร้าง
ครับ อ่าใช่ครับ
เข้าใจไหม แล้วเราก็เอาขึ้นไม่ได้ด้วยนะ
ครับ
แม้กระทั่งตรงนั้นเนี่ย ตอยังอยู่เลยนะ ช่างที่เก่งที่สุดบอกว่าคุณน้อยเอาขึ้นไม่ได้จริงๆเฉพาะตอนะคือตรงโคนอะ
อืม ครับ ครับ
รากไม่ต้องพูดเอาไม่ขึ้นอยู่แล้ว
อืม
อืมลากไปไหนตอนใดแล้ว
เพราะฉะนั้นปลูกต้นไม้ร่มเย็นก็จริงนะแต่ว่า
อืม
ต้องคำนึงโดยเฉพาะบ้านที่ไม่ได้ใหญ่โตเป็นไร่ๆอ่ะ
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
แล้วอาจารย์วิทย์บอกว่าฝั่งเนี่ยเป็นทิศตะวันออก
อืม อืม
เป็นธาตุไม้
ครับ
อืม
อืม
เราก็เลยปูกระเบื้องเนี่ยเป็นลายไม้
สีไม้เลยครับ
ฝั่งนี้จะเป็นโซนตะวันออกคาบเกี่ยวกับทิศใต้ มันจะเป็น ธาตุไม้กับธาตุไฟตรงนี้อาจารย์ก็เลยบอกให้พี่น้อยหากระเบื้อง
มาปูพื้น
ลายไม้มาปูเพราะว่าไม้ก็เสริมไฟได้
อืม
ใช่ตอนนี้
อืม
ตู้ที่เห็นเนี่ยนะ
เดี๋ยวก็
ตู้ที่เห็นเนี่ย
เมื่อก่อนก็ไม่ใช่แบบนี้
เดิมไม่ใช่สีนี้ มันเป็นกระเบื้องแบบอื่น
หมายถึงตู้นี้
อาจารย์วิทย์บอกว่าแก้ได้ไม่ต้องทุบทิ้ง
ครับ
ให้เอากระเบื้องลายไม้มาติดเห็นไหมวิธีการง่ายมากเลย
อาไม่ต้องทุบ
อืม
แค่กระเบื้องมาติดเป็น
เห็นไหมเห็นไหม
สวยเลย
ก็เป็นไม้เลยสวยเลย
สวยเลย เข้ากันเลย
สวยเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับเออๆ
จริงๆและอันนี้อีกพี่ก็เลยคิดเอง
อืม นี่เห็นไหม
จริงๆเป็นปูนนะ
<laughs> อาอันนี้
จริงๆเป็นปูนนะแต่
<laughs>
อาๆครับ
เขาเพ้นออกมาแล้วเป็นไม้แต่เห็นไหมอันนี้เหมือนตอ
เหมือนตอไม
อันน้ี้ก็ถือว่าเป็นธาตุไม้นะคะเพราะว่าเราดูที่
ไม้ ธาตุไม้
character ที่มันแสดงออกมาก่อน
อ๋อไม่ต้องดูวัตถุ
ใช่คือ
วัสดุที่ใช้
วัสดุที่ใช้เนี่ยจริงๆมันเป็นดินเป็นปูน
ใช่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 
อ๋อ
เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวนี่มันเป็นธาตุดินเนี่ยอาจารย์แต่จริงๆแล้วเราจะดูในสิ่งที่เราสัมผัสได้ก่อนเช่น
อืม
เห็นได้ก่อน
เสื้อผ้าเนี่ยมันเป็นธาตุไม้
ครับ
แต่เราใส่สีอะไรเราใส่สีแดงก็คือเป็นธาตุไฟ
อ๋อ
นะคะ
โหนี่เขาละเอียดนะ
เนาะละเอียดมากเลยครับ
<laughs> หรือว่า
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะปรับฮวงจุ้ยให้ลูกค้าเราต้องดูด้วยว่ามันยากขนาดไหนมันมีความเป็นไปได้แค่ไหนแล้วเราควรจะต้องทำยังไงให้มันง่ายใช้ชีวิตให้มันง่ายขึ้น
<chuckles> เราเพิ่งรู้ ครับ
อ๋อ
อื มอืม
เนี่ยวิธีการของเขาไม่ซับซ้อนเลยอ่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
ครับ
นึกออกไหมแม้กระทั่งทิศตะวันออกตะวันออกมีใต้ด้วยก็ต้องมีเสริมตรงนี้เข้าไป
ครับ อืม ครับ
แล้วอย่างตรงเนี้ยแท้งน้ำจริงๆอ่ะ ต้องเป็นสีเขียวนะ
อืม
แต่ว่าไม่รู้จะทำแท้งน้ำสีเขียวไงก็เลยเอาต้นไม้มาวางข้างหน้าเห็นไหม
อ๋อได้ไหมครับอาจารย์อย่างงี้
ได้
เนี่ยเห็นวิธีเขาไหม
อ๋อ อ๋อ
ฉัน
แล้วก็
ตอนฉันไปเอาแทงน้ำสีเขียวที่ไหน
เฮ้ย สีเขียวมาจากไหนวะอะไรอย่างงี้เนาะ อ๋อนึกว่าต้องไปนั่ง
คือ
paint สีเขียวทั้งถังไม่ไหวนะอย่างเงี้ย
ถ้า บางคนก็เอาผ้ามาคลุมเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็อาจจะรู้สึกว่ามันดูอึดอัด
เออ มัน
อ
มันดูอึดอัด
อับหรือไม่สวยงามอันนี้ก็คือเป็นการพรางแล้วก็ใช้อันนี้โซนนี้มันจะเป็นโซนทิศใต้แล้วนะคะ
า
อืม
ไม้แล้วก็มีสีแดงด้วยคือไม้ก่อเกิด
ครับ
อืม
กับไฟ
ไฟก็ถือว่าโอ
อื
ก็สับสน
เค
มอืม
กัน
ค่ะก็ถือว่าโอเค
อืม
อา
อืม
แล้วองค์พระพิฆเนศอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นตำแหน่งของธาตุไฟพอดีจริงๆ
ครับ
ละเอียดไหม
แล้วถ้าบางคนน่ะเขาบอกว่าจะไม่ได้
อา
เพราะว่าทองจะถูกพิฆาตด้วยไฟ
ครับ
อืม
แต่ เนื่องจากว่าตรงนี้นะคะมันเป็นทิศของพลังงานที่มันเข้ามาถือว่ามีที่อาจารย์พูดถึงเรื่องโชคลาภลาภลอยใช่ไหมแปลว่าทิศทางนี้เป็นทิศทางการเข้าของกระแสตรงนี้อาจารย์ถือว่าให้เป็นจุดที่เน้นเรื่องของโชคลาภได้อีกอย่างหนึ่ง
ครับ อา
อ๋อแล้วเป็นองค์พระพิฆเนศด้วย
ใช่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภเลย แล้วก็ระเบียงเนี่ยอาจารย์จำได้ว่าอาจารย์ให้ทาสีเขียว
อืม ใช่พื้นก็ปูเป็นลายไม้
ถูก ลายไม้
เนี่ยอาจารย์ให้ทาสีเขียว
เปลี่ยน เดิมเป็นสีน้ำเงินไง
เพราะเดิมตอนนั้น
อ๋
สีของ
ที่มา
อ
บ้านน่ะ
บ้าน
ครับ
อืม
มันค่อนข้างจะหมดพลังไปแล้ว
อืม
ครับ
อืม
อาจารย์ก็บอกว่าถ้าพี่น้อยจะทำพี่น้อยก็ทาเป็นสีเขียวแล้วกันเป็นการแก้
อืม อืม
แล้วมีความ น้ำเต้าน้ำใจตรงนั้นไหมครับ
น้ำเต้าจริงๆแล้ว
อันนี้ชอบเป็นส่วนตัว
น้ำ
สั่งมาจาก
<laughs>
เต้า
ลำปางเลย
เออ
น้ำเต้าเนี่ยจริงๆตัวเนี้ยอาจารย์ไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำเต้าจริงหรือว่าเป็นไม้
เป็นน้ำเต้าจริง
ถ้าเป็นน้ำเต้าจริง
น้ำเต้าจริงเลย
น้ำเต้าจริงนะคะมันมี
สั่งมาจากลำปางเลย
น้ำเต้าจริงก็คือเป็นถือเป็นธาตุทอง
อืม อืมอ๋อ
อา
ถือเป็นธาตุทองแล้วก็มี
เหรอฮะ
โอ้โฮเจ๋ง
น้ำเต้า
กระดิ่ง
มาก
เป็นธาตุ
ท่อลม
นะครับ
ทอง
กระดิ่งท่อลมอยู่นั่นมันก็จะมาช่วยจุดนี้เป็นเรื่องของโชค
อุ๊ย
อ๋อ
ลาภ
อุ๊ยนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยเพิ่งรู้วันเนี้ย
อุ๊ยแสดงว่าเซนส์พี่น้อยดีมาก
อันนี้คือพอ
ครับ
แล้วลูกดูให้ดีนะ9ลูกอะ
พี่น้อย
นี่ 9
9เลข 9เป็นเลขธาตุไฟ
เอาไฟอีก
เหรอ
ก็ถือว่า
โอ้
คุณ
เป็น
เซนส์
พระ
ถูกกับทิศนะคะ
จริงเลย
ครับ
ซึ่งเป็นทิศนี้พอดีเลยนะ
ใช่ใช่
ทิศนี้พอดีเลยอ่ะ
เออ งดงามมาก
ขนลุกอ่ะ
เวลาที่จำไว้นะเวลาที่เราจัดฮวงจุ้ยไปแล้ว
ขนลุก
เราจะมีความคิดที่ถูกจังหวะถูกโอกาส
อ๋
ครับ
เพิ่มขึ้น
อ
ถ้าเราอยู่กับมันแล้วอย่างพี่น้อยจัดไปตอนปี60พี่น้อยอยู่มาเนี่ยตอนนี้มันปี
อืม
6 ปีแล้ว
66ถูกไหม 6ปีแล้วแต่ระหว่างที่มาฮวงจุ้ยมันจะเริ่มมีผลค่อยๆมาเรื่อยๆตั้งแต่3เดือน
อา
ต้อง3 เดือนไปแล้วถึงจะเห็นผล
อืม ครับ
นะคะพอ3เดือนไป4เดือน5เดือน6เดือนปีหนึ่ง2ปีความรู้สึกความคิดทุกอย่างมันจะได้รับพลังงานจากฮวงจุ้ย
อืมครับ
ฮวงจุ้ยดีก็จะได้รับพลังที่ดีฮวงจุ้ยไม่ดีก็รับพลังที่ไม่ดีพอพี่น้อย
อืม
มีฮวงจุ้ยที่ดีปุ๊บพี่น้อยก็จะคิดอะไรถูกจังหวะถูกโอกาส
ครับ
อ๋ออันนี้
โดยที่พี่น้อยอาจจะ
อืม
เป็นความรู้ใหม่
ไม่รู้ตัวมันจะเนียนๆไป
ไม่รู้อะไร
ความรู้ใหม่
อืมๆครับ
มันจะเนียนๆไปเลย
คุณบอย
อ๋อครับ
อย่างบ้านหลังนี้อะอาจารย์วิทย์เรียนถามหน่อยค่ะ
ค่ะ
มันมีการต่อเติมครัว แล้วมันมีเว้าแหว่งอะไรตรงนี้เป็นอะไรไหมคะ
จากเดี๋ยวเรามาดูแปลนกันนะคะ
อืม
แปลนของพี่น้อยเนี่ยตรงนี้คือลานเนาะ
ตรงนี้คือลาน
การต่อเติมของพี่น้อยแค่นี้นะคะแค่นี้เนี่ยมันไม่ถึงครึ่ง
ใช่ๆๆ อ๋อโอเคไม่ถึงครึ่งใช่
ไม่ถึงครึ่งของบ้านเพราะฉะนั้น
ไม่ถึงครึ่ง
มันถือว่าไม่ได้เรียกว่าเว้าแหว่งมันเรียกว่าเป็นการยื่นโผล่
อืม อ๋อเห็นไหม
อืม อืมเออจริงครับยื่นโผล่
เห็นไหมเออเป็นการยื่นโผล่
การยื่นโผล่หมายความว่าพลังงานณตรงนั้นมันก็จะเยอะกว่าพลังงานส่วนอื่น
ไม่ผิดเว้าแหว่ง อาครับ
อืม
แปลว่าจุดนี้คือห้องครัวก็แปลว่าบ้านนี้ซีเรียสกับเรื่องการกินนะ
อาให้พื้นที่
ซีเรียสกับเรื่องการกินหมายความว่า
ทำไมรู้อ่ะตลาดสดธนบุรีไปทุกวัน
ครัวเยอะ <chuckles> ให้ <laughs>
ซีเรียสกับเรื่องการกินหมายความว่าไม่ใช่เห็นแก่กินนะแต่
อาๆให้ความสำคัญกับการ
ให้ความ
พิถีพิถันมากต้อง
กิน
สำคัญ
อร่อย
อา
อร่อยต้องดีมีประโยชน์
ใช่ต้อง
เรื่องราคา
ครับ
ดี
ไม่ใช่เรื่องเกี่ยง
ไม่สนใจ
อ
ไม่ใช่เรื่อง
เลย
า
สำคัญ
อืม
ครับ
แต่มันจะต้องดีต้องมีประโยชน์
โหนี่โหนี่แม่นอันนี้แม่นมาก
ของจริงครับ
นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดนี้ แปลว่า คือจุดนี้คือจุดของมะแม่เห็นไหม
มะแม่
เป็นจุดของมะแม่ก็เป็นเรื่องของธาตุดินก็คือเป็นเรื่องของการกินอีกเหมือนกัน
อื
โอ
ม
้
แปลว่าหัวใจหลักแล้วก็ จุดศูนย์รวมของบ้านนี้ก็อยู่ที่การกินนี่แหละ
การกิน
ใช่ใช่
ผมว่าด้านนอกน่าสนใจมากข้างในต้องมีอะไรต้องปรับกันอย่างสนุกสนานแน่เลยโอเคไปดูข้างใน
ค่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูข้างใน
ครับดีครับเชิญครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ครัวของบ้านพี่น้อยแล้วจุดที่ครัวที่บอกว่าดีเหลือเกินในมุมทิศที่ดีมากและตอนนี้มีจุดไหนที่ต้องเสริมเติมแต่งอะไรบ้างครับอาจารย์